สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Mommy Channel ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เช้าแล้วเหรอ เช้าตอน พี่ป๊อปตามน้อง พี่ป๊อปตามน้องเร็วๆๆๆๆๆ ตอนนี้นะคะ จิ๋วจิ๋วเขากำลังช่วยคุณแม่ทำความสะอาดบ้านค่ะ ช่วยจริงๆนะเนี่ย มีทั้งไม้กวาดแล้วก็ที่ตักผงค่ะ
ขอนะ
น้องมา น้องไม่ต้อง อ่ะ อันนี้ให้จิ๋วจิ๋วเขาค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกัน เพราะว่าเขายังไม่กล้าก้าวลงเอง ขอป๊อปก่อน น้องขอป๊อปก่อน พี่ป๊อป ขอน้องหน่อย บอกน้อง บอกพี่ป๊อปสิลูก อย่าเอาก้านไม้กวาด ด้ามไม้กวาด <laughs>
เป็นการฝึกให้ออกกำลังกายแบบ
ค่ะ เป็นการฝึกให้ออกกำลังกาย <laughs> เป็นการฝึกหรือพี่ป๊อปแกล้งน้อง
<laughs> ไม่สนละไม่สนละ
น้องบอก ช่างพี่ป๊อป เฮ้ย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  แม่กลัวไอ้ด้ามไม้กวาดนั่นแหละจะ นาน แล้วจิ๋วจะขอ จิ๋วก็ขอพี่ป๊อปก่อนสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้องขอบคุณครับพี่ป๊อปก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับก่อน น้องขอบคุณครับ อ๋อ นี่ใช้วิธีการทางลัดเลย ไม่พอใจทิ้งเลย นี่
แล้วพี่ขอ
ทางลัดของพี่ป๊อป เอ้ย ของจิ๋ว
ถ้าน้องปล่อยแล้วพี่ก็ขอ
พี่ป๊อป
ใครอยากไป เที่ยวบ้างพี่จะพาไป
<laughs> พี่ป๊อปก็ว่างเนาะ มาแกล้งน้องเนี่ย อ่ะ กวาด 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 พี่ป๊อปสอนน้องกวาดยังไงลูก
กวาดกวาด
โอ
กวาดก้วาด
สงสารนอนน่ะ นอนน่ะ โอ้ดูบู รถใครลูก รถใครทิ้งอยู่นั่นน่ะ <laughs> ใช้เสียงขู่ด้วย พี่ป๊อปแกล้งน้อง
ขอบคุณครับ
น้องขอบคุณครับพี่ป๊อปก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางลัดอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ป๊อปสิน้องอยากได้น้องก็ขอบคุณครับพี่ป๊อปก่อน
ขอบคุณครับก่อน
น้องครับ
ก็เลยวางแล้วอ่ะ
ป้ามามา พาไปกินลูกหม่อนปะไปกินลูกหม่อนปะ
ไป
ปะไปกินลูกหม่อนกับมาม่ากัน
ไป
เมื่อกี้จิ๋วมากินลูกหม่อนจะหมดต้นละพี่ป๊อปดูพี่ป๊อปดู
เอ๊ะ
มา <laughs> นี่ก็ ขยันแกล้งน้องจริงๆ มันจะหมดแล้วล่ะลูกเมื่อกี้จิ๋วก็มากิน
หนูอยากลองกินอันนี้
อร่อยมันฉ่ำเลยแหละนี่อีกลูกนึงแต่อยู่สูงนะแม่จะเอาได้ไหม
อ้าว มาม่าเราปอกออกมาแล้วมันน้องเผลอกินสีเขียวเข้าไปด้วย
ก็กินได้เลยค่ะมันเป็นพืชลูก อ่ะจิ๋ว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 
ทำไมหนูแกล้งน้องเลยน้องไม่เปรี้ยว
โอ้ยอันนี้น้องชอบเลย
อะไร
อ่ะให้น้องซะให้น้องซะอ่ะให้น้องซะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบอกไปก่อนไป
พี่เหมียวหั่นสองค่ะ
พันสอง
อ่ะ อีกครึ่งหนึ่งให้น้องเอาใส่ปากให้น้อง เอาไปไหมค่ะ เอาปะค่ะ
มาม่าโยนเข้าปาก
เดินไปตรงนู้นค่ะมันมีพื้นที่เยอะๆ1 2พี่ป๊อปบอกให้มาม่าโยนเข้าปาก1 2วิ่งมา ล่วงไปอยู่ขาตัวเองนั่นแหละ ตึงโป๊ะเลยทำไม่ได้เลย เสร็จสิ้นภารกิจนี้ว่า
มุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ
ทำ มุมถ่ายรูปเสร็จ
อย่างเงี้ยแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ ท่าที่สองนะคะ
<laughs> ว่างนะคะคือช่วงนี้ เป็นช่วงปิดเทอมค่ะก็เลยว่าง
ถ้าใหม่ๆในสวนของ
ขา
สวนของนี้นะคะสวนในบ้านพี่เจนะ
อ่ะ
อันนี้เป็นสวนนะคะแล้วก็มีใบไม้เต็มเลยนะคะก็เลยเอามาถ่ายรูปสักหน่อยค่ะ
ไม่มีใบไม้แต่ พี่ป๊อปปีนมะม่วงให้แม่หน่อยสองลูกนั้นนะแม่จะเอามายำ
ตู้ไหนคะ
นู่นข้างบนหน่อยเห็นไหม
ว้าว
ว้ายน
มามา
กเยอะเลยอ่ะ อันเนี้ยแม่เอามาวางเองคุณพ่อเป็นคนเจอ
แล้วไหนอ่ะ
บนสุดเลยลูก ปีนขึ้นไปเลย
กิ่งจะไม่หักหรอคะ
ไม่หักค่ะมะม่วงกิ่งเหนียวกระท้อนก็ปีนได้ แต่ยกเว้นมะยมไม่พี่จิวลูกต้นไม้ของมาม่ามาม่าไม่อนุญาต คนนี้ก็ขยันขยัน แม่เราไม่รู้บรรยายความขยันของน้องยังไง
คืออะไรคะ
มีสักลูกไหมเจอสักลูกไหมคะ
ไปอยู่ไกลเกินหนูไม่ไปแล้วค่ะ
เอาที่ลูกใกล้มือก็ได้ค่ะมีสักลูกไหม
ที่รู้ๆตอนนี้หนู
นุ้ยป๊อปปี้นี่ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แป๊บนึง เดี๋ยวก่อนขอตั้ง มุมเรือ ไหนคะ
นี่สองลูกเลยป๊อปเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ โอ้ย
ไหนอะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่
ไม่เห็นค่ะ
นี่เลยอู้สามลูกเลยหนึ่ง
โอ้
อู
ยเนาะ
้ สามลูกเลยตอนเนี้ย เร็ว
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
ขนาดหนูลงหนูยังลงไม่ได้เลยหนูลงไม่หนูไม่กล้าลงอ่ะ
อ่ะพี่ป๊อปลงมาหมามาปีนเอง
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
อ่ะมาหนูถ่ายให้แม่นะโอเค อ่ะต่อไปหมามาจะเป็นคนปีนนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวครับ
อย่าถ่ายเอามุมโป๊หมามานะ
ไม่ค่ะ
จะรับได้ไหม เหมียวรับมะม่วงหมามาได้ไหมคะ
เอามาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมหมามายืนไปได้ ว้าว
นี่เอาไปยำนะเนี่ย
หมามาไม่กลัวเลยเหรอคะเนี่ย
มาม่าจะกลัวทำไมมาม่าปีนต้นไม้ตั้งแต่เด็กๆ
หมามาส่งลงมาเลยค่ะ ว้าย นึกว่าคางคก เอามาค่ะ เอามา แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน แน่ นี่เลยค่ะ
อ่ะแล้วมาม่าล่ะ
กดสดๆจากต้น มาค่ะ มาค่ะ
ไม่มาม่าลงได้แต่ว่ามาม่ากำลังมองหาอยู่ว่ามันจะมีอีกป่ะ
นี่ไงคะหมามา
ไหน
เนี่ยนะคะ
อันนั้นมันลูกเล็ก
อ๋อ ไม่เจอเลยโคตรเจ็บ
ป่ะ
นะคะ
อยู่นี่อยู่นี่คนอยู่นี่
ลง
แต่ว่าคนจะเหยียบหัวคนน้อยหรือเปล่า เอ๊ะเห็นไหม
มาดูกันค่ะมาเก็บได้กี่ลูก เก็บได้2 4 5 ลูกค่ะทุกคน สดๆจากต้น แล้วก็มีต้นกระท้อนอะไรแบบนี้ค่ะ
มีอีกนะคะ อยู่ต้นนู้นเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็คือน้ำดอกไม้ธรรมดา อันนั้นสีทอง
น่าเหรอ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ
ไม่เอาปลานะลูกป่ะ ไปเร็ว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  เสร็จแล้ว เช้านี้กับ กิจกรรมพาเด็กเด็กเดินเล่น อะไรนะ
อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ ไม่มีบาสบอมเลย
เล่นไหม
เล่นกระมังธรรมดาเหรอคะ เปิดน้ำสิ มันหนาวนะ
ทำไมหนูร้อน
เล่นเหรอ จริงเหรอ
หนูใส่แขนยาว
เอาโอเค เดี๋ยวพี่ป๊อปไปเล่นน้ำก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel นะคะ
ทำผมอีกค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ